โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าค่ายเกมของ a c t e c h กิเลนนะครับผมหรือ The Hack of กิเลนท่านผู้ชมไม่ใช่ a c t e c h สาวถ้ำนะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ แอดวัน อย่าลืมฝากไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ แอดวัน กันด้วยนะครับผมฝากกดตามกันด้วยนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยเด้อแล้วแอดวันจะจัดให้ทุกคำขอทุกประการที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาเลยท่านผู้ชมจัดไปโอเคเปลี่ยนเป็น Y ไหลยาวๆไหลยาวๆเลยท่านผู้ชมไหลยาวๆ bet ห้า ทุนสองพันท่านผู้ชมค่อยๆไหลไปเนาะ อย่าไปรีบร้อนอะไรกับมันนักเลยถ้าไม่อยากโดนกินแบบเจ็บๆประมาณนั้นนะผู้ชมมา มาเพื่อนมันต้องมีดอกอีกดอกนี้มีไว้คู่กรณีคู่สม A คู่ไม่มีผสมเลย ไม่ผสม A สักดอกรูปแบบ K ไม่ลง Y ได้ใช้หรือเปล่าได้ใช้อยู่ โอเคเพื่อน มา อืม K ไม่ลง โอ้ย อืมไม่เปลี่ยนเป็น K ว่ะ ชึบคู่อือไม่เปลี่ยนอะไรที่คู่แล้วมันกินแบบเรียบเรียบสวยๆเลย โอ้โหกบยักษ์ไอ้กบทองนี่น่าได้ในฟรีเกมมากเลยอะแต่มันมายากนะ มันมาทีได้คูณประมาณสิบหกสิบแปดนี้ ลั่นแบบบึ้มบั้มซัมเบ้โชว์ได้เลย เปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนไม่สวยอะบางทีก็เจ็บใจอะเนาะ ให้มาแค่เนี้ย มา ฮึบ กินไปอีกโอ้โหคิวไม่อยู่ เหลือจะเชื่อ อือเปลี่ยนเป็นแจ็ค แล้วแจ็คมัน อือหือ มา ต้องซ้ำต้องเจอสักทีเดี๋ยวอาการมันจะดีขึ้น บอกไว้เลย มาเบื่อน โอ้โหเน็ต มา เก้ารอบหมุน ได้อยู่ ถ้ามันแจกง่ายๆ แบบอะไรก็ได้อะ ชึบสิบเต็มหน้า ชึบ เราก็เคให้หมด โอ้โห ถ้าได้คูณ โอ้ย โอเค แต่เดี๋ยว ปุ๊บ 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 มา เจ เต็มเต็มหรือเปล่า ไม่เต็มหัวขาดแค่ช่องเดียว ไอ คิว นี่มันน่าจะเป็น J นะ เจด้า <laughs> พันเก้า โอเค ลั่นไปอีก อีกร้อยเก้าสิบท่านผู้ชม ขึ้นมาสักสองพันห้า เอาห้าร้อยไปกินข้าวดีกว่าท่านผู้ชม มา แต่ถ้าสามพันก็ยิ่งดี แต่มันจะแจกหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่ง มาเพื่อน รูปแบบ เค บึ้มบึ้ม เรียบร้อย เหลืออีกห้ารอบหมุนนะเว้ย บวกรอบหมุนเพิ่มท่านผู้ชม ได้อยู่ แต่เริ่มไม่จ่ายละ โอเค อุ๊ย โอ้โห กินน้อยไป ดอกแบบนี้มันยังน้อย โอ้โห อุตส่าห์คูณตั้งเยอะ คูณตั้งสามสิบนะเว้ยเอง ดอกสุดท้ายน่าจะรู้ผล นั่นไง เรียบร้อย กำไรห้าร้อยตามปาก ปากบอกอะไรได้อย่างนั้น